ตันนี่เป็นครั้ง
ครั้งแรกครับ
ครั้งแรก
ครับ
โอ้โหศอกใช่ไหมเมื่อกี้นี่
ศอกครับ ศอกซ้ายครับ
ศอกซ้ายไหนไหนชูหน่อยนะศอกนี้ คือปกติเป็นมวยศอกอยู่แล้ว
ใช่ครับ
มันจังหวะจังหวะนั้นเป็นยังไงเอาพูดพูดถึงจังหวะจังหวะนั้นหน่อย
ก็ เป็นจังหวะห้าสิบห้าสิบครับจะเตะปุ๊บเขาจะเข้ามาบวกหมัดพอดีผมก็บวกศอกเลย
เหรอ
จังหวะมันสั้นกว่า
ก็คือเป็นลูกที่เตรียมมาด้วย
ใช่ครับซ้อมมา
ซ้อมซ้อมที่อุบล
ใช่ครับ
โอ
ไฟต์แรก้ด้วย
ยไฟต์แรกด้วยสกล
ไฟต์แรกได้ฉีดเกือบสามแสนวันนี้
เกือบสามแสนโดยเฉพาะสกลสกลประมาณเท่าไหร่ครับ
ไม่มีแล้ว อ๋อผมพี่ๆเขาอาฉีดแล้ว
อ๋ออาเจต
ครับ
เป็นไงสกลมองไฟต์นี้ยังไง เพราะว่าน้องค่อนข้างที่จะแพ้มา
เด็ก เด็กเขาร่างกายดีตั้งใจซ้อม
จากจากเขาออกมาก่อน
มีระเบียบวินัยครับ
ไม่มีปัญหาใช่ไหม
ใช่ครับตั้งใจซ้อม
โอ้
ไปเลยมา
โหวันนี้ก็ถือว่าทำได้ได้ดีนะ
ไหนบังอ่ะบังอยู่ไหนบัง
ใช่ครับทำให้ดี
ครับผมอ่ะนี่คือสกลมวยตู้นะครับ
บังบังเรียกบังมา
นี่พี่ชูพี่ชู วันนี้พี่ชูบอกน้องไงครับ
ไม่ครับเมื่อหูสกล train มาทั้งคืนเมื่อคืน
ฮะ เมื่อคืนสกลเห็นมาทั้งคืน
บังอ่ะบังอ่ะ
บางจานเลยตะโกนมาลงไปหน่อย
อ่ะ เอาพี่หนึ่ง
สกล train มาทั้งคืนไงเมื่อคืน
นี่ผมชื่อยูเป็นยังไงบ้างครับวันนี้เอา
น่าน่าจะเป็นอ่ามวยสร้างชื่อให้ค่ายอีกคนหนึ่งนะครับที่ตั้งความหวังแล้วก็เป็นเป็นพี่รองจากไอ้เพชรมรกตนะครับ
เออ
นี่นี่นี่
โอ้ครับผม
จอร์ด
ขอบคุณพี่จอร์ดพี่จอร์ด
ครับผม
อ่ะจอดจอดมาจอดอ่ะอาชีพก็
อาชีพสองหมื่น
พี่ก๊อ
ก็เยอะ
อาชีพประมาณ
ตอาชีพเท่าไหร่ครับพี่อ๋อ
สองน่าจะถึง
ประมาณ
ครับผม
ประมาณสองแสนห้าครับ
สองแสนห้าพี่หนึ่งเห็นน้องบอกว่าเป็นไฟท์ที่ใช้บังมัดของการไฟท์แรก
ประมาณสองแสนหน้า
แล้วก็เป็นการซ้อมที่อุบลไฟท์แรกด้วย
ครับแล้วเราก็
เป็นนักมวยในค่ายของ
ก็เป็นตัวอย่างที่ดีแก่น้องๆนะครับ
ครับผม
อยู่ในเบียบวินัยก็ก็สมแล้วที่เขาได้รับชัยชนะ
อืม
อ่า แล้วก็เป็นพี่รองของค่ายก็ดูแลน้องๆ กับไอ้เจ้าเพชรมรกตสองคนก็เป็นตัวอย่างที่ดีนะครับเขาเป็นมวย
นี่
ใหม่ของค่ายก็จริง แต่ว่าเขาก็มาจากที่อื่นแล้วกับการการที่เขามีระเบียบวินัยขยันอ่าฝึกซ้อมนะครับแล้วก็ทักษะในการใช้อาวุธของเขาก็ก็รู้ว่าเขาเป็นมวยพื้นเพที่สอบดีอยู่แล้ว
เอ่อ ครับผม ครับ ครับพี่ชูมอง
ให้
พี่พี่ชูมองไฟต์นี้ มองมองไฟต์นี้ก่อนก่อนชกนี่มีมีอะไรที่เอ่อหนักใจหรือกดดันไหมเพราะว่าน้องค่อนข้างที่จะแพ้มาสองสามไฟต์ติดแล้วนะแล้ว
มันมันแพ้แพ้ที่อื่นครับไม่ได้แพ้ตอนอยู่ที่นี่ครับ
อ๋อ
อยู่ที่นี่อยู่เดียวแต่ว่าที่เก่าเขาก็ดีแล้วนะครับเอ่อแต่ที่นี่การกินอยู่ทุกอย่างและ
ครับผมเออ ครับผม
การซ้อมการอะไร
ที่สำคัญนะครับ ที่นี่อาชีพมวยเล็กมวยน้อยมาต่ออาชีพเป็นแสนหมดแต่ว่าเขาวันนี้ได้ได้สองแสนห้า
โอ้โห
จังหวะลูกพี่เล่นนะลูกพี่เขาเล่นไปล้านเดียวมั้ง
ครับผมอ่ะพี่หนึ่งพูดหน่อยครับพี่หนึ่งเป็นถือว่าถือว่าน้องเป็นมวยเอกของของค่ายของของของค่ายพี่หนึ่งแล้วอะนะ
ครับผม ครับผม
พี่หนึ่ง
คนที่เดิมไหม
กำชับน้องไงบอกน้องไงไฟต์นี้เป็นไฟต์ที่ชกที่ช่องเจ็ดสีด้วย
ก็ ไม่ได้กำชับอะไรครับก็ให้ชกตามสบายเพราะว่าก็ทำหน้าที่เต็มที่ครับค่ายผมก็แพ้ชนะก็เต็มที่ไม่ไม่ได้กำชับอะไรมากครับ
ครับผม อ๋อ ครับผมครับผมไฟต์นี้กลับมานี่มีเป้าหมายของน้องไหมครับ
ก็ไฟต์หน้าเดี๋ยวเห็นพี่เดียบอกชนะไฟต์นี้เดี๋ยวเขาให้ชิงแชมป์ร้อยสามสิบห้า
ชิงแชมป์
ชิงแชมป์
ช่องเจ็ดครับ
ชิงแชมป์ร้อยสามสิบห้า
ครับผม
ช่องเจ็ดสีเคยเคยได้ไหมเคยเคยเคย
พร้อมไหมลูก
เพิ่งมาชกครั้งแรก
ฮะ
เพิ่งมาชกวันนี้ครั้งแรกครับ
ไม่เออเออร้อยสามสิบห้านี่เคยเคยได้แชมป์ที่ไหนไหมของด้านเมือง
เคยราชดำเนิน
ใกล้ของร่ำเนินเลยนะ
ใช่ครับ
เดี๋ยวทวงบัลลังก์คืนหมด
ครับ
เออมาทวงบัลลังก์ที่ช่องเจ็ดสีนะ
ทวงบัลลังก์ช่องเจ็ดก่อนเดี๋ยวแรกนึงก็ไปทวงคืน
เอาละครับสมิงเดชวันนี้เราอยากจะขอบคุณใครบ้างเพราะว่าอาชีพค่อนข้างเยอะมากวันนี้เกือบสามแสนนะ
ก็ ก็ขอขอบคุณพี่หนึ่งชัยวัฒน์ครับ
ครับ
แล้วก็
พี่จอร์ดพี่จอร์ด
พี่จอร์ดพี่
แล้วก็
พี่จอร์ด
พี่จอร์ดพี่เอกทีมงานทุกคนแหละครับ
จอย ครับครับทีมงานทุกคนครับ แล้วก็พ่อออส
อ่า ครับผม
แม่สายครับ แล้วก็ครอบครัวหนึ่งชัยวัฒน์ทุกคนครับ
อ่า
แล้วก็พี่ๆน้องๆครับ
ขอบคุณทางโปรโมเตอร์หน่อยโอกาสที่จะกลับแล้วก็จะได้ชิงแชมป์อ่ะ
แล้วก็ขอบคุณโปรโมเตอร์ขอบคุณพี่เดียครับที่ให้โอกาสผมครับ
เออ
แล้วก็จะจัดผมชิงแชมป์ขอบคุณครับ
เออ เอาล่ะครับผมโอ้วันนี้เป็นที่น่ายินดีด้วย
อ่า
วันนี้บางบ้านมาด้วยนะยินดีด้วยครับเด็กทุกคนนะครับวันนี้ด้วยครับผม